สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ พอกับทีมงานเขยผู้ไทยอีกรอบหนึงเนาะ มือหนึ่งมาเนี่ย มือนี้เราจะมา ขุดกระปูแดงอีกทีหนึ่งพี่น้อง เนาะหลังจากคลิปก่อนเราเราได้ไปขุดกระปูแดง ได้หลายสมควรเนาะ มือนี้ก็เลยมาเป็นไม้เก่านะพี่น้องไม้ที่เราเคยมานะมื่อนั้นแหละ เนาะ เลาะแถวๆเก่าเลยเนาะพี่น้อง กำลังยางเลาะกำลังลงจะลงไม้อะไรตอนนี้ ไป ลุยกันพี่น้องติดตามรับส้มว่ามือนี้สิมานคือมือนะบอสิได้บอเนาะ ไปลุย น้อยใช่
ได้แล้ว
ลูกมันก็ยังเอานะ
ตัวมันน้อย
มามามาเข้ามาตะกล้องเฮา
ตะกองตะกอง
เด้นี่
เด้นี่อยู่เข้ามาที่เห็นหลายหู
โอ้พี่ อันนั้น
นี่เด้อ
มันเป็นแบบอะไร
ตัวน้อยมัน ถึงถึง
ที่ดีป่านะ
ขึ้นมาขึ้นมา นี่ เอา ขี่มันง่ายบริษัทมันขึ้นมาหอทีเลย
มีกี่ตัว
เรียกว่าซักลงไป หลัดแล้วแหละ เอ้ย เออเออ
ถ่ายแล้ว
เออจบได้จบได้ มาเลิกมาเลิก อ่ะพี่น้องพี่น้อง รุ่นแล้วรุ่นแล้วตัวนี้เออ แน่ มาอะไรพี่น้องแต้มแรกแห้งมานมือนี่
มีคิว
อ่าแต้มที่หนึ่งแต้มที่หนึ่งไปติดตาม หูต่อไปพี่น้อง
นี่มาเบิ่งหูนี่
หาหูอยู่เห็นแต่ควายตอนนี้
เดี๋ยวเห็นกระปูอยู่
ว้า
โอ้ว้าวเลย
ว
หนึ่งสองสาม
โอ้เห็นกระปูแล้วพี่น้อง
อุ้ย
ทีมงานเขา
เรียบร้อย
บ่เห็นพี่น้องไป
ทางนี้ยังหาบ่เป็น
มันมันมัน
ไปเรื่องรุ่นกันต่อไปพี่น้อง
มายืนเบิ่งก่อนตอนนี้
นี่
รุ่นต่อไป
ว้าว
หาหูกันไปเรื่อยๆ อ๋อเห็นหู เดนี่
เด้อ
เงินอยู่เดี๋ยวสิจกเบิ่ง นี่นะ นี่นี่ก็มีหูหนึ่งเด้ มีจกหูหนึ่งครับ
นี่ขึ้นมาแล้วพี่น้อง
โอ้น้ำ
แต้มที่สองพี่น้องมานี่
ระวังน้ำเด้อ
สองแล้วสองแล้ว มา โอ้ของกระงาฮัก อ่ะไปไปรุ่นกันต่อพี่น้องมานี่ นี่ละ
ยับยับ ยับไปข้างหน้าสิ
อ่า
ไปหาหูท่า
หายแล้ววะนี่
นี่เด้หูนี่เด้
ถ่ายนะ
โอ้
นี่หูนี่
มาแล้วพี่น้องตัวนี้
อ่าแดงปาดเลย
บริตัวหู
แต้มที่สามพี่น้อง
โอ้ ยอด
งามลีตัวนี้
ถ่ายรถถ่าย
ถ่ายประทัน
ถ่ายรถเป็นไง
มีหูพี่น้องมีหู นี่นี่นี่หูกระปู
โอ้ มันจะคุยมันนอนอืม
คือบ่เห็นว่าเฮาวะ กดคือบ่ได้
อ่ะมันจะคุยมันได้เนาะ
สุด
ไป
แต่ก็บ่ได้
ฮะนะอยู่นี่กันฮะนะ
มา
อืม
ลุกไปเบิ่งที่นี่
ลูกไปเลยดี
แม่นหูตัวนี้
ตรงนั้นละ ได้หูหนึ่ง
ใช่
ฮะนะป้า
อ้าวป้อตก
อยู่กันเลย
มันผงลงแล้วนะ
เป็นไง
ผมนี่เลย
ทีมงานเฮา ขอแนะนำพี่มาทางหน้าพี่
พยายามอย่าหมุนเขาหกหลาย เฮ้ย ออกมาแล้วพี่น้องโอ้ตัวนี้
เอ้ามันสอดกู ปูมันสอดเข้ากู
ปอดบักไงเลยตัวนี้ โอ้ตัวแม่อย่างดีพี่น้อง ว้ามันมันมันนี่มันมัน
สามคิวเนาะเพิ่น
อ่าไปเรื่อยๆพี่น้องเฮา
อีนี่ก็ได้ กระปูกระโฮมกันเนาะ เฮ้ยนี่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  ลูกมันกัน เห็นบ่ล่ะ มันก็ทำมาขุดหรือบ่
นี่บ่
โอ้โหจะเป็นพูดบ่
นี่เขาขุดนั่นนะเขาก็ตก ขนาดนี้
เออเออเออบ่เตอกระแตน
เดี๋ยวมาพี่หิน ไหวแจกแล้ว
นี่มันมีหูเนี่ย
สุดนะมาเห็นละ ไอ้หูนี่
นี่นับลงมาพี่เฮา
นี่นี่นี่ นี่เนี่ยโอ้ยตัวน้อยๆนี่ยากละ เด็กมัน
ไปจังหวะเบิ่งตัวมันรอหูเนาะ
ชุดเลย
มาทางหาพ่อเลย
โมมีตัวนี้
ส่ง ถ่ายให้เอาไปถ่ายเอาไปก็ เฮ็ดที่งามเลยก็ได้เดี๋ยวสตัดต่อไป
โอ้ งูใหญ่ขนาดไรตัวนี้ อ่า พันยังอยู่นี่คือสิโตใหญ่อยู่พี่น้อง
กูกำกับคู่กับปู
อืมบ่ได้นี่ มีลายพวก
นี่มีจะหู
อ๋อ
พูดลงไปเลยหูตัน
สลายปูหูกัน
จกเปิดเปิดปากหน่อยหนึ่งเลยอันนั้นรถนะ
เปิดปากกระจกเลย
โอ้ เลิกไปเลยพี่น้องอันนี้
อืม
อืม
อ้ายสุดแขนอะไรยังบ่ถึง โอ้ย
ใช่
บ่ได้โหนี่พี่น้อง เลิกแห้งเลย ยกจนสุดแขนเลยยังบ่เห็น โอ้
ทีมงานหาคู่กับปูนะ
โหใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้
เมื่อยบ่
บักใหญ่เลย
บ่ มวนมวน
มายัง
มาให้เพื่อเจ้านั้น
อืม
อ่ะค่อยค่อยมาหาคู่กับปูพวกเรา เดี๋ยวค่อยกระบอก มาเป็นภาระ มีแผนกหาคู่กับปูแล้วก็มีแผนกโจกกับปู
เอาจัดเป็นเป็นเป็นแผนกแผนกไขมัน
อืม เล่อยู่นี่
โอ้ มีการแบ่งงานข้างในบ่อ๋อตกหูใหญ่ลิ้น ทำเข้าไปเลย
ที่เลือกแค่อันนี้เหรอ บ่ได้เถื่อตัวนี้ มันโกงก้นงอ
บ่เห็นพี่น้อง
ลองเบิ่งมา นี่เขาได้ได้คอย
ถ่ายแน่นอน
ข่อยก็ตันได้ข่อยบ่ได้ซ้ำ
คือสิตัวใหญ่อยู่ตัวนั้น ใช่นี่มันเห็น ทางไป
มันหินมันโลลง
อืม
อ่า ทางก็บอกเห็นบ่
อืม
สู่ชีวิต
คือสิตัวใหญ่ขอบทำใหญ่ขนาดเลย
อืม มันจะงามมัน
อืมคู่นี้มีค่ะ
อ๋อ
ได้เลยยัง
บ่ถึง บ่เห็นพร้อม
มิดจิลีพอ
เออ
แขนสั้นกว่า
ทุกคน โอ้
โจกบาทเดียวโจกบาทเดียว
เลิกแห้งตัวนี้
แบบมันมีน้ำเลยเนาะ
โจกเบิ่งต่ออีก
เข้ามาวันนี้เขาเป็นฟองใหม่ใหญ่กว่าเก่าตอนนั้นฟองเขาน้อย
โอ้ย บ่เห็นพี่น้องเลย
เห็นหู
มาได้เลย
นี่นี่ ใช้นี่นะมันมีตัวของมัน มันจะคู่นี่
โอ้โหมันแค่
ขุดเปิดหูมันก่อน
รอวันนี้
แล้วเฮาค่อยล่วงลงเลย
สามคู่เลย
ปาทุ มันจะหินแห้ง เอ๊ะมันสิบ่ได้ มันจะหินด้าน
มีแต่หะใหม่ ได้บ่
น้ำมึงนะ
อืมเลย
โอ้ ได้ได้ตัวนี้ได้ได้
อ่า ตัวมันใหญ่ไปได้พี่น้อง ดีงามอยู่
<laughs> มาลุ้นนะแม่ ไปลุ้นไปลุ้นตรงนั้นมาเนี่ย
กำลังโจกกำลังโจกพี่น้องอืมขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
สองกรัมมา
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วแน่แน่
คุณมามาเด้อ
ได้งานอยู่เว้ยสิไปแล้วสิไปแล้วไปได้ไปได้
เออ
เฮ็ดน้องเงืดงออะไรอะไร
ฮะดิเห็นบอก
เมื่อกี้นี่เจ้านี่มือคอยได้
อืม
ยกไฟบันนี้บ่มีหยังเลย
ขอยเบิ่งแล้วคักแล้วมักยิงเฮนี่อยู่พัน
บอลโห
นี่บ่
กินมือเด้อ
ตามนี้มันเห็นหู
ได้ปะ
เฮ้ครับ
นี่มาถ่ายมุม
ละ งาม
ได้แล้ว
คิมิโนโตะ
อ่า
เออ
อืม
อืม
นี่สองโต้เลย
คนมานคนมาน
เป็นได้ล่ะ คนหมานสองโต้เลย
คิดว่าตัวเองเก่งว้าย
ลืมเลยเลย ลืมเลยเลยแล้ว
แล้ว
เดฮูนี่ป้อนี่
เออจะไปยืนอยู่พุ่นพุ่น
อ่ะค่อยๆใส่ไป โอ้หนักฮูนี่นะ
ยืนอยู่พุ่นถ่ายมาสุบคอยสิเป็นหลายคน แล้วคอยจะมาจกแล้วเจ้าก็มาถ่ายไก่ทอดไป
เออไปหาฮูนี่
ค่อยเหงานอนแล้วเนี่ย
นี่ฮูดิ อืมเหมือน
อ่า สุด
อ้าว
บ่เห็นพี่น้อง
เด็กแม่อาบน้ำก็บ่
อ๋อตัวมือ
ป่าพี่น้องเนี่ย
นี่นี่นี่
นี่คูนี่
อ่ามาแล้วพี่น้อง ตกงาม
ลืมเนี่ย
อ่าไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยรอไปตามสายหัวเนี่ยนะเนาะ
ตัวนี้ ลูกมันพี่น้องลูกมัน
มารุ่นนี้
อืม
ลูกกระปู
พูนี่
อืมแล้วคะแนนนี่ แล้วแต่ได้
แล้วจ้อย
บ่ได้บ่
ภูมิน้อยนะ มันมีคือยี่มงนั้นนะจกเวอร์ผู้นั้น เบอร์เนี่ยแบบเขามาอ่าน
อืม
มันมีมีบอลลูแขนมันเยอะคน
มันตกมาถึง
พ่อกลับไปหาห้องข้างหน้าคนนี้
น่าจะบ่มีเพราะ
นี่ก็คือตัวน้องอยู่ตัวผู้ดา ลงไปต้อง ก็คือมีแต่ห้าสองคน
ไปเมือง
อ่า ให้แล้วบ่
เป็นโฮมเห็นแล้ว โอ้ตาย
อ่า เออเออเออกัดมือกัดมือ อ่า อะไรพี่น้อง โอ้แต้มนี่เฮิงเติบละ
อืมน่ะ
กว่าสิได้แต้มนี่ ว้า
นี่นะมันสิมาสอดพี่บอหนาอยู่ดีเป็นหู
อ่า เลิกแท้ สุดแขนเลยยังบ่ถึง ลุงกินหนานะ อืม เจ้าท่ายนะเจ้าท่าย
มัน
นี่มันออกหรือว่า
พูน นะเห็นบ่ พูนตะปูไปก็บ่เห็นนั่นพวก
ดีแล้วมันไปนะ บัตรที่ได้ได้เดี๋ยวไปต้องคุบ
อืม
เยอะ
น้ำเชียงอ่อน
ทั้งเลิกเลยก็มันบ่ค่อยใหญ่ปานใดบ่เทอมือนั่นเนาะ
แล้วก็ แล้วก็พอจะจับมือสักแฮนกันหน่อยเดียว
เออใจแข็งใจแข็ง
ทางนะทางนะเซ็กแฮนกับกระปู
พูดมือคนละ เป็นทักทายสบายดีแล้ว
เออ จังสี่พ่อใครแน่แรงขึ้นมาให้
อืม
เดี๋ยวอย่าการกันทีละน้อง
มามาถ่ายตัวได้ได้นะ
เอา ได้ตัวนี้
เออเนาะเออเออเออ
ถ่ายอยู่บ่นี่
หาย
อ่าขึ้นมาแล้วพี่น้อง นี่ตัวนี้
มาดูมาดูเอาสัตว์เด็ด
งามอยู่พี่น้อง
มามามาพบเออ
อ่าสภาพคนมุนคักลิ้มัน
อืม
มันได้เออเออนะ
อืม
ใจแข็งแห้งโพด
เซ็กแฮนอยู่เซ็กแฮน เออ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  เออกระปูกัดกระปู ฮะ ได้แล้วได้แล้ว มีมีหยำกันอีก อ๋อ
อืม ไง
บ่อ่านนี่
หน่อย
เดี๋ยวกันเด้อเบิ่งเบิ่งตัวนี้ก่อนตัวนี้บ่อ่าน
โอ้ดิ น้องเอ้ย
เดี๋ยวยังไงจ๊ะ
ถึงมันติดอยู่จม
อืม
งัดมันบ่ออก
กูมีเขาว่า
นะ ผลงานโดยรวมของเฮามื้อนี้พี่น้อง
อืมบุรวมไม่เต็มคลองอยู่พวก
ประมาณนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้ มานอยู่มานอยู่ พอได้กินพี่น้องเอ้ย โอ้
ต้ม
ทั้งมวนทั้งเมื่อยพี่น้องเอ้ย เจ็บแขนกับนั่น
ผมมาเอากระปูได้แต่กระปู
แต่ก็คักอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้
มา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 ก็มีมีนะ
มื้อนี้ กำลังเตรียมโต๊ะกลับบ้านนะพี่น้อง
เก่า
เนาะเอาขี่รถไถมามื้อนี้ ไปพบพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ลากันไปสำนีก่อนพี่น้อง ขอบใจสำหรับการติดตามรับชมเนาะ